อ่า อ่าบ่ไหวมองเบิ่ง อ่าขอให้บุญญาบารมีอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่นี้ก็ดีหรือว่าบุญญาบารมีของปูขาวก็ดีอ่านำไปบันดลบันดาลนำไปปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานถ้าให้เจริญเจริญเด้อโอ้นำไปสู่ให้คุ้มครองกัน ถ้า ได้ตัวใดเราบอก
อ่ะออกแล้วนะครับท่านผู้ชม
บอก
สี่หนึ่งสาม
สี่หนึ่งสามกับห้าสาม เอฟ ซี พิมพ์เอา เอฟ ซี พิมพ์เอาเลยสายปังปังสาธุสาธุครับ
อ่าที่นี่ผู้ใดเป็นคนดูแลอยู่ในสถานที่มองนี้เมื่อวานเนี่ยเพิ่นบอกว่า
สี่หนึ่งสามพิมพ์ไหม
อ่ามีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้ามาจากทางใด อ่ามาเฮ็ดมิ่งหยัง อ่าเห็นบ่มีบ่ผู้ใดเห็น อ่าบอกว่าสิมาสวดแนวใดมาเฮ็ดแนวใด อ่าปูหารท่าว่าเชิญให้มาสวดหมดวัดเด้อ อ่า อ่าปูบอกแล้วว่างวดเนี่ยเลขเพิ่นเอาพี่น้อง
สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งสาม เอฟ ซี
อ่าพี่น้องลูกเต้าเราหลานต่างถิ่นต่างจังหวัดอาจสิเข้าอกเข้าใจเนาะ อ่าเบิ่งเอาให้ดีเด้อลูกเด้ออ่าเบิ่งให้ดี
ห้า สาม ห้า ล่างห้าสามล่างนะครับพิมพ์ตัวเดียวกันเลยครับ
เข้าใจบ่ลูกเข้าใจบ่
เข้าใจแล้วครับ หนึ่ง
ดีดีลูกดี
สาธุสาธุ
ใจ
ห้าสาม
เข้าใจบ่ลูกเข้าใจบ่ เห็นบ่
ห้าสาม
ล่าง
อาจงพอลงมา อาหนักลงมา
สี่หนึ่งสามห้าสาม
อาที่นี่ก็มีญาติพี่น้องลูกเต้าเล่าหลานก็คือสิเข้าอกเข้าใจเนาะเข้าใจบ่ เข้าใจบ่ อาอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี เด้อ
สี่ หนึ่ง สาม บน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 
อาที่นี่ยังสองตัวลางพอ อาคือผู้ขาเองกับพอน้ำลายลายพอ อาขอให้เปิดออกมาให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงเมื่อนี้พอ อาที่นี่พอเอง อาก็คือสิเสียอกเสียใจเนาะญาติพี่น้องอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ได้มาฮอดมาถึงนี้ อาที่นี่มือนี้พ่อก็ได้ภูมิอกภูมิใจ อา ไกลปันใดก็มาฮอดมาถึงอาดันดนมาพอความอยากได้เนาะอาที่นี่พ่อก็เลยมีความเมตตาสงสารให้พวกเจ้าเด้อลูกเด้อ อา
สาม ห้า สาม ล่าง สี่หนึ่งสามกับห้าสาม เอฟ ซี
อาที่นี่ก็ว่าสิเป็นความเทิงลูกเต่าเล่าหลานอยู่ตามถิ่นตามจังหวัดก็ดี อาเดินทางไปใส่มาใส่กับขอให้บุญญาบารมีของโปอานำคุ้มครองดูแลให้มีโชคมีชัยเด้องวดที่ฮอดที่ถึงก็ให้นำไปซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้กินได้ใจ อาได้ไปจับจ่ายใส่ซอยในครอบครัว อานำไปส่งเพิ่นหอดบ้านหอดเฮือนสิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีก็จะให้นำแตะต้องเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่นอาขอให้บุญญาบารมีอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีอานำไป ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลเพิ่นเด้องวดที่ฮอดที่ถึงอาขอให้ลูกเต้าเล่าหลานเพิ่นได้กินได้ใส่ได้ไปจับจ่ายใส่สอยในครอบครัวได้พอ อาบ่ว่าสิเป็นความเทิงบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีอานำไปซอยเพิ่นอาอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดหรือว่าต่างอำเภอก็ดีให้ได้กินได้อยากการมืดสู่หม่องสู่บอน อาลงทายนี่ก็พอบ่มีหยังฝากเด้อลูกเด้ออ่าคือมีนี่เด้อ
สาม สาธุสาธุ
เนี่ย เดี๋ยวไหน อ่างวดที่ฮอดมาเบิ่งหมอลำ เออมาเล่นกันให้ ครับครับ
ไปเบิ่งหมอลำอืม
เอาให้หมานหมานเด้อ
มานั่งลำดูดูแล้ว
อ่า รวยรวยทุกคนอาขอให้บุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดีนำไปมันดนมันด้านลูกเต้าเล่าหลาน
มา
สี่หนึ่งสามกับสามห้าเอฟ
มามาเตียง
ซี พิมพ์เลยครับ
ความเจริญเด้อ
หนึ่ง คู่สี่อัน
รวยรวย อาสาธุสาธุ
หนึ่งสาม และคู่สี่พอ
ยังหลายงวดอยู่ เออเพิ่นสิให้อีกหลายงวด
โอ้ยก็ให้ข่าวสามตัวตรงๆนะครับให้
คอยเอา คอยหิวคอยเท่ก็สิเป็นหยังดอกกองนั่น
เอฟซี ช่องสีขอคุณทีวีนะครับเรื่อยๆด้วยกันทุกท่านเด้อพี่น้อง
อย่าโลภ
สี่หนึ่งสามนะครับสี่หนึ่งสามกับห้าสามนะครับ
เด้อ อ่า ไหน เลขสิออกว่าเหตุ เดี๋ยวสินั่งจับเลขอยู่เฮียนก่อน ย่านพี่น้องเสียเงิน
ขอบคุณพี่วินัยนะครับขอบคุณละลายนะครับพี่
ลงหยัง
ขอให้ถูกรางวัล
ถึงเลข
ใหญ่ๆเด้อพี่เด้อนะครับผม
กรุงเทพมาเอา น้ำมาสิเคาะหัวให้
ติดซอยคอมเมนต์นะครับ
อันนี้
พี่นะครับกับห้าสามรวยกันทุกคนเด้อถูกครับผม
อ่ะเอฟ ซีครับตอนนี้ก็รดน้ำมนต์แล้วครับ
คุณคำไทย
สี่หนึ่งสามกับห้าสามนะครับ เอฟ ซี นะครับ พิมพ์แบ่งปันกันเลยนะครับ เอฟ ซี เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ สี่หนึ่งสามกับสามห้านะครับ สามห้าห้าสามนะครับกลับไปได้นะครับ ดูครับก็ได้เลขแล้วก็ดู เอฟ ซี ดูดูกัน ดูครับเต็มกันพี่น้องกันเยอะเลย
หนูพี่น้องนะครับพี่น้องเต็มวัดนะครับท่านผู้ชมเนาะ
คือฮา
เบิ่งแบบไล่ๆนะครับเบิ่งแบบไล่ๆนี่แหละ
เบิ่งแบบ
เน็ตไปไม่ได้เลยเนี่ยผม
เน็ตเหมือนกันนะครับหลุดไปหมดแล้วครับเหลือแค่ช่องอีสานนิวคนเดียว ขุมทรัพย์นะหลุดแล้วนะครับเอฟ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ซี เอาโอเคได้เลขแล้วเราขออนุญาตถอยให้ เอฟ ซี เขา
ครับผมขอบคุณครับพี่วินัยนะครับ
เอฟ ซี เขาจะได้
ด้วยครับพี่
รถน้ำบน เอฟ ซี ให้รถฟังๆเลยแบ่งปันเลย
แผงละพ่อทำคุณ
ลอตเตอรี่น่าจะเกลี้ยงนะครับในตอนนี้ โอ้โห เอฟ ซี ดูครับสี่หนึ่งสามกับห้าสามก็เกลี้ยงแล้ว ห้าสามหมดนานแล้วครับ ไม่เหลือเลยเนาะ
บ่เหลือจ้า
ไม่เหลือแล้วครับอ่ะ เกลี้ยงเพลงแล้วครับที่นี่เกลี้ยงเพลง เอฟซี เด้อ
เหลือบาทเดียว
เจได้บ้างไหม
ฮะ
ห้าสามไรบ้างบ่
บ่ได้พ่อบาทจ้ะ
ว่าได้พอบาทมาได้สบายเลยมั้ง
บ่บ่ได้
เลขเลขเก่าเลยเนาะ
ฮะ
เลขเก่าเลยเนาะเลขเก่าที่ปล่อยก่อนเนาะ
จ้า
จากเลขเก่าเนาะ อ่ะโอเค เอฟ ซี ในบรรยากาศ
สี่หนึ่งสามอยู่ข้างหน้าโอ้
นะครับคนเต็มเลย
ได้สี่หนึ่งสามข้างหน้า เป็นเด็กสี่หนึ่งสามข้างหน้า
ก็ดีนะครับอ่านี่ครับ เอฟ ซี บรรยากาศก็ได้เลขกันไปนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ เอฟ ซี เด้อ เอฟขออนุญาตลงก่อนนะครับ เอฟ ซี เนาะ ถ้าใครมี อยากซื้อก็ลองดูเอานะครับว่าจะ ถ้าชอบก็จัดนะครับ โอ้โหมาต้องถืออย่าลงอย่าลมอย่ามองมาด้วยเนาะ มาตั้งแต่กลางวันบ่ครับเนี่ย
เออเฮามาโดนเลยล่ะล่ะ
มาด้วยไหนล่ะอ๋อ
เฮาอยู่บักบักกงผ้า
อ๋อ มักโบเลขตัวนี้
ฮะ
มักโบเลขตัวนี้ตัว
เออ
มักอยู่หรอ
มา
มักอยู่หรอวะ
ขอให้มันมันทุกคนเด้อ
ครับลุงได้เลขอะไรได้เรียบร้อยเลข
ผมได้ สี่หนึ่งสามครับ
ซื้อไปแล้ว
ซื้อลอตเตอรี่ไว้ สามห้า
สามห้า
ได้สองใบ
ไอ้ทรงใบ
ครับผม
โอ้โหเฮงเฮงรวยรวยปังเริ่มมันมันจ้ะ
เงินน้อยก็เอาตามน้อย
ครับ
ใต้ดินก็
เปิด
จะไปเอาทีหลัง
เอาทีหลังเนาะ
เอาทีหลังครับ
อันหมดแล้วปะนี่
เดี๋ยวบ้านจะอ่านเนาะ
ถือหลายก็เฮ็ดจังไดน้ำก้นเพิ่น
โอ้มาจากไซเนี่ยครับเนี่ย
มาจากปังกูค่ะ
ปลางกู
ค่ะ
โอ้มาไกลเหมือนกันเนาะ
ค่ะมาหาโชคหาลาภก็มาไกลล่ะไกลบ่ได้ก็ต้องมา
จ้ะ หาโชคลาภมาไกล ก็ต้องมา
ค่ะ
มาตั้งแต่เช้าบ่เนี่ย
ฮะ
มาแต่เช้าบ่เนี่ย
บ่มาตอนบ่ายนี่ค่ะ
ตอนบ่ายนี่ละเอาโอเคเฮงปังๆเลยจ้ะสาธุสาธุจ้ะ
ปังจ้า
ปังๆรวยๆสาธุสาธุจ้ะ บรรยากาศครับ เสร็จแล้วสิ โอ้โห แตกตื่น อ่าโอเคขออนุญาตไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ เอฟ ซี เนาะ ลำลากันไปสำหรับอีสานนิวนะครับขุมทรัพย์นะไลฟ์สดนะเน็ตรุดไปแล้วนะครับลำลากันไปขอบคุณครับลืมติดตามเอสทิศพันธ์นะครับรายงานสดอยู่ที่ศาลปูขาวนะครับ วัดบ้านพะเนาตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับขออนุญาตลำลากันไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ไหนตัวไหนไหนตัวไหน